สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีโฉมใหม่ จากแดนมังกร SANY SY สองศูนย์ห้า H DPC โอ้นี่ครับ แกะกล่องมาใหม่สังเกตที่ว่าช่วงล่างพี่น้องยังดำเมี่ยมเลย ไม่ว่าจะเป็นโซ่ หรือว่าเฟรมหรือว่าสีสันพุงกี อ่ะ งาน แต่งานขึ้นถนนพี่น้องนะครับ ขึ้นถนนนะครับ อ่ะ ครั้งรุ่นถือว่าตัวใหม่ครับตัวใหม่แล้วก็ตัวท็อปของ SANY เลย ตัว DPC D Direct P Power C Control เครื่องยนต์ก็ ตัวเดิมพี่น้องนะครับเป็น Mitsubishi ซี เอ็ม ห้าสิบ อ่ะ ส่วนทรงองเอวนี่ แต่ว่าปั๊มนี่ปั๊มตัวใหม่ครับนะ เป็นปั๊ม SANY อ่า วี เก้าสิบ นะครับ วี เก้าสิบ อี พี ก็ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร หลอดไฟ แอล อี ดี เฟรมสีดำครับ เล่นสีดำเลยช่วงล่างครับดำหมดเลย อ่าไบเทคแปดสิบ roller เจ็ดครับ carrier สอง ตัวเดิน SANY ครับนะ control valve SANY โหสวิงมอเตอร์สวิง SANY พูดง่ายๆว่า SANY ทั้งคันเลยครับ เอ๊ะดูบันท้ายเขาหน่อย อืม ก็ถือว่ารูปหล่อทีเดียวครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก โอ้ แผ่นเหล็กไม่มีแฉกนะพี่น้อง ส่วนเฟรมก็มี เหล็กสองแฉกตรงล้อนำนะครับการล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ บั้นท้ายทรงจะเหลี่ยมนะครับออกเหลี่ยมนิดนึง แล้วก็ปั๊มเหล็กหล่อเข้าไปเลย เสียงกระหึ่มครับร้อยห้าสิบแปดพลังม้า วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ไบเทคข้างละสี่สิบหกนะครับ โซ่สี่สิบหกข้อ กีห้าฟัน ตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวครับสำหรับ SANY ตัดด้วยดำแดงเทา ก็รอทีเดียวครับ จอนี่ทัชสกรีนเลย แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะ control เบาอ่ะ เอ๊ บังต้นยางนา ยังไม่ได้ลงเลนเลยน้อง นี่ครับ ขึ้นทาง ตรงนี้น่าจะบดอัดแล้วก็น่าจะใส่ลูกรังนะ หรืออาจจะเทคอนกรีต โอ้เอวใหญ่ ฟังเสียงเครื่องกันครับ ค่าตัวไม่แรงพี่น้องสำหรับรุ่นนี้ ดี พี ซี เนี่ย สองศูนย์ห้านะครับ อ่า สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ดูแลโดยแม็กซานี่ครับ <laughs> ชมกันใกล้ๆเลย ไปวินดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้ผ่านมาเจอจัดให้พี่น้องครับถือว่าฟลุกเลย มาเจอของใหม่ ถือว่าใหม่ถอดด้ามนะครับ ไปปิ้งมีไหมไม่มีครับนะแล้วแต่เราจะเลือกเอา กระหึ่มครับมิตซูบิชิ ดูข้างหน้าเขาหน่อย ดู bucket เลยพี่น้อง อุ้งกีก็สองชั้นนะ อาจจะงานเบาอะงานเบา ยังไม่เจอ อันนี้คืองานก็ประเดิมงานน้องอาจจะ อาจจะไม่ค่อยอ่าถือว่าได้เห็นเจาะแข็งนะ ไม่เป็นไรครับช่วงจะปีใหม่ โอ้มีตะแกรง ตัวแถมให้พี่น้องกัน กันเวลากิ่งไม้หรือว่า โดนกระจกนะครับ อืม ก็ ให้พี่น้องได้ชมกัน จริงก็ถ่ายแต่สองร้อยซีเนาะ กับ Super เอ ซี อี นี่ก็ถือว่าโฉมใหม่ที่ว่าค่าตัวไม่แรง โอ้ถ้าใส่ไฟท้ายนี่รอนะ ตรงที่แดงๆเนาะอ่ะดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ชอบบันท้าย ไม่ได้ใช้สติ๊กเกอร์นะครับมีค่ายเดียวที่ใช้ ปั๊มแม่พิมพ์เข้าไปนะ อ๋อ โอ้เฟรมดูใกล้ๆก็โครงสร้างใหญ่ครับ อ๋อเดินบทละ ไปไหนต่อ <laughs> ค่าตัวสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นครับ สำหรับ เอส วาย สองศูนย์ห้า H D P C สดจริงๆครับ สดจากแดนมังกร หรือว่าจากแดนแผ่นดินใหญ่ เครื่องยนต์ก็ของมันเร็วครับประหยัดครับประหยัด เอาบดเลย โอ้เดี๋ยวจะเพิ่มดินครับนะ โอ้ต้องใช้รถบด ล้อเหล็กแล้วครับ จัดให้ สนใจแม็กซานี่ครับพี่น้องร้อยสี่สิบก็รอนะ โอ้ จัดจ้านในย่านนี้ แพ็กแปดสิบเซนก็มาตรฐานนะครับ เออ ถอยกลับไหมนี่เดี๋ยวดูก่อน โอ้ กาดข้างละตัวครับ โอ้มีสายไฟข้างบนลืมไป ต้องระวังสายไฟด้วยครับนะ อ๋อ เสมอแล้วพี่น้องเสมอแล้ว ได้จะได้ระดับแล้วครับ ตรงนี้จะต้องให้รถเดินได้หรือว่าวิ่งได้หรือว่าผู้คน ผ่านไปผ่านมาก็จะ ขับรถไปได้ครับ ค่าตัวถ้าเทียบกับสองร้อยซีนี่ รอกว่าเยอะครับนะ สองร้อยซีนี่สามล้านเก้าหมื่นนี่สามล้านหนึ่งเพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีกห้าหมื่นครับนะ อ่ะ เดินบทก่อน ให้รถบรรทุกหรือว่าชาวบ้านวิ่งได้ครับ ว่าก้อนดินก้อนหินก้อนดินมันคลอคแลพี่น้อง อ่ะ สุดอิหลีสุดอิหลี ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ